อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเควันนี้เดี๋ยวจะพาลุย map ใหม่จากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ผมไปล่ากุ้งแดงที่ชั้นหนึ่งนะไอ map ไมล์ปะ map ไมล์ปะมันอ่านว่าไมล์ปะเออนั่นแหละ map นั้นแหละแต่ผมวันนี้ผมจะไปชั้นสองนะเดี๋ยวไปลุยชั้นสองดูส่วนใหญ่แล้ว monster มันจะเป็นไร้รูปร่างทั้งหมดเลยนะอ่าที่ผมไปดูดูมานะครับแต่ตัวผมยังไม่เคยเข้าไปเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราขึ้นชั้นสองดูของที่ไปผมจะใส่เป็น arbalest บวกเจ็ดนะสองไข่ปิโกะนะซึ่งถ้าใส่เป็นอ่าสี่ไข่ปิโกะอย่างคอมอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะแรงกว่าแต่วันนี้เราแค่ไปลองดูนะไปลองเบิ้ลไปลองดูว่าขยะอะไรยังไงเนี่ยมันมาขายได้เท่าไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ละตัวมัน ตายยากตายง่ายไหมเอ่อหรือว่าใน map มันมีมอนอะไรบ้างนะครับผมนะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป ทัวร์ชั้นสองดูนะครับผมนะโอเค อ่าโอเคเดี๋ยว ไปลุยเลยไปใบดันนะใช้ใบดันไปเลยล่างสุดเลยนะครับผมนะต้องเป็น วี พี เท่านั้นนะถึงจะใช้ ใบดัน ถึงจะใช้ใบดันมาได้นะครับผมนะ โอเคส่วนทางขึ้นชั้นสองก็ได้เป็นบนขวา อ่ะจัดไป โอเคเดี๋ยวกดกำไอ้นี่มันตายยากไหม โอ้ยากอยู่นะผมว่า ผมว่าต้องยิงตัวพวกเล็กๆเนี่ยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะ drop ง่ายไหมอุ้ยแต่ว่า ให้มีปากเลยเอาไว้ใส่น่ารักน่ารัก เห็นต้นใหญ่แล้วเขาให้ยิงอุ้ยมีโอ้ยมีรูใหญ่เลยนะ drop อีรูใหญ่เลยนะไอตัวหมีอ่ะ เนี่ยเขาให้ยิงตัวพวกเนี้ย เขาให้ยิงไอ obsidian อะไรเนี่ยเนี่ย obsidian เขายิงตัวนี้ ไอตัวหมีด้วยเห็นตัวหมีมีคนรับการ์ดนี่ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เอ้ยแต่มีขยะเหมือนตัวหุ่นยนต์เลย เนี่ยให้เก็บอะไรสีดำๆปะอุ้ยมีเพชรด้วยดอกเพชรด้วยเห็นไหม แต่ตัวใหญ่ผมว่าไม่น่าจะคุ้มนะ เลือดมันเยอะไม่น่าคุ้มกับมานาที่เราเบิ้ลผมว่า สามตัวหลักๆที่น่ายิงก็น่าจะเป็น obsidian เนี่ยตัวนี้เนี่ยได้เพชรกระหลัดด้วยเห็นไหม แล้วก็ได้แร่อะไรเนี่ย dark อะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่เดี๋ยวผมลองเอาไปขายดูแล้วกัน อุ้ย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 มันตีเจ็บอะว้าย เห็นตัวเล็กมันเอาอยู่นะเนี่ย อุ้ยผมว่า ผมว่านี่ ถ้าเล่นแทงไม่ได้เลยนะเนี่ยเห็นตัวเล็ก damage มันหนักมากเลยนะ อุ้ย damage มันแรงมาก พยายามอย่าโดนลุมนะเออผมว่าพยายามอย่าโดนลุมอุ้ย damage มันหนักจริง ผมเพิ่งเคยมาเนี่ย ถามว่า อืมสงสัยจะไม่ไหว <laughs> สงสัยดูแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรคุ้มมาผมว่า ลองมารีวิวเฉยๆแล้วกันนะชั้นสองลองมารีวิวดูขยะ อาจจะเอาอาชีพอื่นมาได้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบพวก โบทีเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้า hunter ผมมองว่าไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ เฮ้ยได้โอลีด้วยนะ มีโอลี drop มาด้วยวะ ได้ทั้งอีลูทั้งโอลีใหญ่เลยนะ แต่ค่อนข้างจะ drop ยากนิดนึงผมว่า โอ้ย drop ได้อยู่นะผมว่า เริ่มโอเคอยู่เริ่มโอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวกลับมาดูสิบห้าทีแรกนะมาเช็ค rate ราคาของกันก่อน ดูว่าไหนแพงไหนถูก โอเคกระหลัดก็กระหลัดห้าพันนะกระหลัดห้าพันอันนี้อันละสองร้อยอันนี้ก็ไม่ได้แพงนี่ ที่ drop จาก obsidian อะไรอ่ะไม่แพงเลย เออมันอันละสองร้อยกว่าบาทเองอ่ะ อืมมีอะไรแพงมีแร่เก็บไว้มีแร่นี้ แพงหน่อย แล้วก็อันนี้เหรอ แต่คือรวมๆแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรแพงเลยนะ ใช่ไหมผมได้มาแค่นี้ใช่ไหม มีโอลิมีรูมีอะไรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเนี่ยพวกแร่พวกอะไรพวกนี้ แล้วก็อีรูอีรูได้มาสาม โอลิได้มาหนึ่งเหรอ ดูรวมๆแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ อ่าดูดูแล้วผมว่า อ่าเดี๋ยวลองไปให้มันเสร็จเสร็จ หรือผมควรจะยิงตัวใหญ่ด้วยเหรอ แต่เอาจริงๆดูรวมๆแล้ว มันได้น้อยมากเลยนะผมว่า อืมเดี๋ยวจริงๆผมควรยิงตัวอื่นด้วยหรือเปล่า หรือเอาอาชีพอื่นมาผมมองว่าขยะมันถูกอ่ะ อืม โอเคก็ ผมมองว่าขยะมันไม่ได้แพงมากนะแต่ละชิ้นนะ อืม และแถมมานี่เปลืองมานามากเลยนะ ดูเด็กกว่าจะเบิ้ลตายแต่ละตัวเนี่ย คือแบบ โหมานานี่ลดทุบพวบเลย และขยะมันไม่ได้ว่าแพงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะ ด้วยตัวขยะ อืม ว่า hunter อย่ามาเลย <laughs> ถ้า hunter คิดจะทำอาวุธไข่เนี่ยนะ เออ ผมว่าไม่น่ามาหรอก ไม่น่าทำมา ยิงคนคุกรวยกว่า ผมว่ายิง Dark Flame รวยกว่านะ ยิงมิยาบิรวยกว่า ผมว่า โอเคกัมกับบัฟหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวลองไปดูราคา ไล่ดูราคาแล้วกัน หมายถึงอันนี้แบบราคาแบบ ราคาขายไม่ได้ ดี ซี นะ ไม่ได้แค่จะขายจริง แค่จะดูว่าแต่ละชิ้นมันเท่าไหร่เห็นไหม อันนี้ drop จากตัวใหญ่นะ drop จากตัวใหญ่ไม่ค่อย drop เท่าไหร่ สามร้อยหกสิบ พวกนี้ ห้าสิบ คือกระหลัดมันมีแค่กระหลัดเนี่ยแพง อ่า แต่ถ้ารวมๆขยะแล้วเนี่ยราคาขยะมันส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกแบบสองร้อยกว่าบาท คือมีแค่กระหลัดเลย อ่ะแล้วก็มีแร่นี้สิบสองอัน แต่คือโดยรวมแล้วนะ ถ้าแบบ ยิงแล้วอ่ะ ขยะไม่เยอะเลย โห อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลย คือขยะมันไม่มีอะไรแพงเลยอ่ะ อืม มีแค่แร่อันนี้ต้องเอาไว้ตีบวก มีแค่โอริอีลูซึ่งมันก็ไม่ได้ drop ยากไม่ได้ drop ง่ายขนาดนั้นน่ะ เออ ดูดิรวมๆเนี่ยไม่ถึงสองแสนด้วย อ่ะต่อให้ ดี ซี ก็สองแสนต้นๆ แล้วโอริกับอีลูแถมมานาที่เราเสียไป โอ้โห ผมเสียไปสองร้อยกว่าขวดได้มั้ง ผมเสียไปสองร้อยกว่าขวดเลยนะ คือแบบโอ้ยไม่คุ้มอ่ะ ผมมองแล้วอ่ะ ก็เนี่ยแหละครับ <laughs> หรือถ้าใครอยากจะมาลองเองก็มาลองดูได้นะ แต่ผมว่าผมน่าจะมาครั้งเดียว เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมเปลี่ยนอาวุธตั้งแต่ตอนไหนวะ ชิบหายแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้ผมตั้งค่าเปลี่ยนอาวุธเองแน่เลย ผมเปลี่ยนอาวุธตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ เออผมว่าทำไมช่วงหลังๆมามันเบิ้ล คือมันเบิ้ลในนี่จัง มันเบิ้ลนานจัง ปกติมันต้องเบิ้ลไวกว่านี้นะ ผมน่าจะใส่อาวุธผิดว่ะ
โอเค แต่ให้มารีวิวดูพวกราคาขยะแล้วกันนะ อ่า ถ้าใครคิดว่าทำรอบได้ไวหรือมาหาโอโอริอีลูก็ลองมาดูแล้วกันครับผมนะ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อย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 ชอบเท่าไหร่ อ่าน่าจะไม่มาแล้ว หลังจากวิดีโอน่าจะไม่มาแล้วผมอะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ กับ dungeon ชั้นสองนะครับผมดันใหม่นะ โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจนะ กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไปแล้ว